พระธาตุพนมจำลองคู่เมือง เลื่องลือเสื่อกกจักสาน ลำธารห้วยสายบาท ตลาดโศกหินขาวลานค้า อ่างน้ำใหญ่วังลิ้นฟ้า สวนป่าดงระแนง แหล่งอนุรักษ์เต่าเพก ยินดีต้อนรับสู่ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอห้วยเม็ก ที่ตั้ง ถนนห้องฮีกระนวล หมู่ที่ สิบห้า ตำบลห้วยเม็ก อำเภอห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์ สังกัดสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดกาฬสินธุ์ วิสัยทัศน์ จัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ใฝ่คุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอย่างมีคุณภาพ เท่าเทียม ทุกช่วงวัย อัตลักษณ์ เป็นคนดีตามวิถีพอเพียง เอกลักษณ์ สถานศึกษาพอเพียง สร้างคน สร้างงาน บุคลากร กศน.อำเภอห้วยเม็ก นางเกษรัตน์ภูกิ่งเงิน ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอห้วยเม็ก ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียนจำนวน สาม คน ครู กศน.ตำบลจำนวน สิบห้า คน ครูสรชจำนวน สาม คน พนักงานห้องสมุดจำนวน หนึ่ง คน บรรณารักษ์จำนวน หนึ่ง คน และเจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูลจำนวน หนึ่ง คน Best Practice กศน.อำเภอห้วยเม็ก กลุ่มปลาร้าบองบ้านคำใหญ่ ตำบลคำใหญ่ กลุ่มทอผ้าไทยย้อนาค้อนาคำ ตำบลกุดโดน กลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์จากปลา ตำบลหัวหิน กลุ่มทอผ้าลายขิด ตำบลพิมูล กลุ่มผักไฮโดรโปนิกบ้านผักดี ตำบลโนนสะอาด กลุ่มถั่วตัดสมุนไพร ตำบลบึงนาเรียง กลุ่มปลูกผักปลอดสารพิษบ้านคำมะโฮ ตำบลคำเหมิดแก้ว บ้านหนังสือชุมชน ตำบลห้วยเม็ก กลุ่มสมัชชาชุมชนคนรักพลังงานไฟฟ้า ตำบลทรายทอง รู้คน รู้งาน สร้างสรรค์ พัฒนา แก้ปัญหาชุมชน สร้างคนมีคุณธรรม นำการศึกษาตลอดชีวิต